สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ FULLTURN Thailand นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ วันนี้นะคะเห็นจิ๊บมาคนเดียวไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะว่าพี่ก้องเนี่ยติดภารกิจนะคะ เดี๋ยวพี่ก้องกลับมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นคนที่สวยแซ่บเปรี้ยวหน้าเก๋มากเลยนะคะ ขอต้อนรับเลยดีกว่าค่ะ คุณพิมดาวค่ะ มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะพิมดาว
สบายดีค่ะเช่นกันนะคะ
ช่วงนี้ทำ เช่นกันค่ะ ช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้างนะคะ
ก็ถ่ายซีรีส์อยู่ค่ะกับทางช่อง GMMTV ค่ะ
จะบอกว่าพิมดาวเนี่ยจิ๊บเคยแต่งหน้าให้ทีนึงจะบอกเหมือนตอนนั้นคือแบบฟาดมากปังมากเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็เขาเป็นคนที่สวยขนคิ้วขนตาเส้นผมคือทุกอย่างครบมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนลุคกันพิมดาวมีลุคไหนที่ยังไม่เคยทำไหมแล้วแบบอยากทำอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็มีบ้างแต่เชื่อว่าพี่จิ๊บจะ make over ดาวให้แบบแตกต่างกว่าเดิม
อุ้ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราจะ make over พิมดาวมาเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณพิมดาวเนี่ยก็เป็นคนที่แบบขนตาขนคิ้วเนี่ยค่อนข้างแบบเยอะนะคะแล้วจิ๊บก็เลยอยากจะเน้นเรื่องของการเป็นเส้นนะคะ วันนี้ก็จะเขียนเป็นเส้นกราฟิกเท่ๆละกันนะคะ เข้ากับลุควันนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ liner นะคะ เขียนเป็นเส้นยาวตั้งแต่แบบหัวตาแล้วก็เฉี่ยวไปจนถึงหางตาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม second line ข้างบนค่ะ
เฉียดไปถึงหูเลยค่ะ
ยาวไปเลย second line นะคะ เขียนขึ้นไปบนชั้นพับตาเลยนะคะ แล้วก็โค้งตามรูปตาอย่างนี้เลย ค่ะใช้ eyeshadow stick นะคะ เขียนเป็น dolly eye สีแบบแชมเปญแชมเปญหน่อยก็ได้
คิ้วนี่ไม่ได้เขียนเลยปาดอย่างเดียว
ไม่ได้เขียนเลย เก๋มาก สวยง่ายมากนะคะ
สวยงาม
เสร็จแล้วนะคะกับ Makeover นี้นะคะ เป็นไงชอบไหมคะคุณดาว
ชอบมากอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปทำผมกันต่อนะคะ ตอนนี้คุณก้องกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีครับหน้าเปรี้ยวมากเลยนะ
น่าเปรี้ยวมากเนาะวันเนี้ย
วันนี้ มาในคอนเซปต์อะไรอ่ะ
ก็แปลกตานะ คือเราอยากให้มันมีความแบบเป็นเส้นกราฟิกแบบลุคเท่ๆ เพราะวันนี้น้องเขามาในลุคเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก้อง ก็คือเป็นแบบเน้นเป็นเส้นกราฟิกขนคิ้วขนตาเอาอะไรอย่างงี้นะคะ
ถ้าตาคมกริบขนาดนี้แล้ว วันนี้ผมต้องคมกริบ
ผมเราต้องสู้แล้วเราต้องมา high def
แบบ High definition <laughs> High def
อย่างนี้เลย
เข้าเรื่องเลยดีกว่า เรายังพูดถึงเรื่องการดูแลด้วยตัวเองง่ายๆที่บ้านอยู่นะครับ วันนี้นะครับเรามีตัวแนะนำอีกแล้ว เอาจริงๆแล้วทุกคนเวลาพูดถึงเรื่องเคราตินเนี่ยทุกคนรู้จักกัน เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่ถูกพูดในอะไรที่แบบกว้างมากๆเลย ทุกคนพูดถึงเรื่องเคราติน ทุกคนรู้ว่าเคราตินเป็นสิ่งที่สำคัญในเส้นผมที่ทำให้ผมแข็งแรงสุขภาพดีนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัวเคราตินที่สามารถบำรุงลึกถึง 10 ชั้นผมได้
10 ชั้นไปเลยนะคะ
10 ชั้นไปเลยและทำให้ผมสวยคมกริบแบบ High Definition นะครับ ซึ่งคือตัวนี้เลย Product ตัวนี้เจ้าตัว Keratin Smooth by Tresemme ตัวนี้เราเคยพูดถึงไปแล้วนะครับ นั่นก็คือเทปของน้อง Lady ปลางนั่นเอง
เลดี้ปางนะคะ
ถ้าใคร ได้เคยดูนะครับ ก็คือผมสวยทิ้งตัวสุขภาพดีเงางามจริงๆนะครับ
จริง คือเทปนั้นคือผมสวยมาก แบบถึงสุด
เหมือนที่ทุกคนรู้แหละว่าเคราตินน่ะเป็นส่วนสำคัญของเส้นผมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะทำให้ผมสวยระดับ High Definition ได้ยังไงด้วยเคราตินที่สามารถลงไปซ่อมแซมแล้วก็บำรุงลึกล้ำได้จนถึงแบบ 10 ชั้นผมเลย ด้วยตัว Molecular Keratin Complex ตัวนี้นะครับ โดย Tresemme นะครับ Keratin Smooth นะครับ สามารถลงไปบำรุงและซ่อมแซมเส้นผมนะครับ ลึกจนถึง 10 ชั้นผมเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าผมสวยระดับ High Definition จะเป็นยังไงครับ ครับ step แรกนะครับเราก็สระผมก่อนนะครับด้วย Tresemme Keratin Smooth Shampoo นะครับซึ่งเหมือนเทปที่ผ่านๆมานะครับถ้าพูดถึงเรื่องแชมพูของ Tresemme แล้วเนี่ยกลิ่นเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่ากลิ่นจะหอมแล้วก็กระจายฟุ้งแบบมากๆเลยนะครับแล้วกลิ่นติดผมด้วยนะครับแล้วมันได้ฟองที่นุ่มมากๆเลยสังเกตฟองดูนะครับผมแนะนำให้ใช้น้ำอุ่นนะครับในช่วงนี้นะครับอุณหภูมิไม่ร้อนจนทำให้เกล็ดผมเปิดนะครับแล้วก็สระสัก2แชมพูนะครับเนื่องจากว่าเราอยู่ในประเทศไทยด้วยเนอะอากาศร้อนมันอาจจะเหนอะแล้วก็หนังศีรษะอาจจะมันมากกว่าปกตินะครับ ทีนี้ step ที่2นะครับเราลงครีมนวด Tresemme Keratin Smooth Conditioner นะครับบำรุงเพื่อผมเป๊ะไม่ดีดไม่ชี้ฟูด้วย Argan Oil นะครับเป็นส่วนผสมอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ Argan Oil เป็นน้ำมันที่บำรุงเส้นผมได้แบบเป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็เหมาะกับเส้นผมด้วยนะครับหมักให้ทั่วนะครับแล้วก็นวดให้ทั่วเราสามารถใช้แปรงซึ่งคือ paddle brush นะครับแปรงจุ่มนะครับค่อยๆสางให้ผมเรียบตรงจากบนลงล่างนะครับสามารถทำได้ในห้องน้ำได้เลยนะครับวิธีนี้ทำให้เราลดระยะเวลาในการ detangle ผมของเรา หรือว่าการสางผมนะครับให้ผมไม่พันกันหลังจากที่สระผมอาบน้ำเสร็จแล้วก่อนจะเป่านะครับตอนล้างสุดท้ายแล้วเราล้างด้วยน้ำเย็นนะครับเพื่อให้เกล็ดผมปิดแล้วก็ได้ผมเงางามแล้วก็ไม่พันกันด้วยครับมาด้วย step ที่ 3 นะครับ Tresemme Keratin Glazing Serum Conditioner นะครับบำรุงเข้มข้นนะครับทำให้ผมเปล่งประกายดุจเคลือบแก้วด้วย Keratin Glazing Technology นะครับเป็นส่วนผสมจากเคราตินที่จะมาฟื้นบำรุงและเติมเต็มไฟเบอร์ระดับโมเลกุลของเส้นผมที่ถูกทำลายไป เรานวดแล้วทิ้งไว้สัก 3 นาทีเราล้างออกนะครับ เมื่อกี้ตอนที่ไดสังเกตได้ว่าแปรงสามารถลากผ่านผมได้ด้วยความง่ายดายนะครับ แล้วก็มันทำให้ผมที่เป่าออกมาถึงปุ๊บเมื่อกี้เนี้ยชัดเจนเลยคือปลายค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็ได้ความทิ้งตัวด้วย ผมเหมือนมีน้ำหนักมากขึ้น สังเกตความเงางามนะครับ คืออันนี้ชัดมากๆเลย นะครับว่าผมแบบเงางาม แล้วก็เรียงตัวเส้นได้สวยหลังจากการเป่านะครับ อันนี้การันตีว่ายังไม่มีการหนีบใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อกี้ก็คือการันตีเลยคือเป่าไดร์นะครับ แล้วก็แปรงอย่างเดียวไม่ได้มีการหนีบใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มี hair ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ดูแล้วแน่นอนเลยน่าจะเป็นคนที่รักผมในระดับหนึ่งเลยด้วยครับเนี่ยดูดี สวยทันสมัยง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่ต้องไปม้วนไม่ต้องไปอะไรต่างๆเยอะมีผมที่สวยสุขภาพดีสีที่ถูกต้องการตัดที่ถูกต้องไปปุ๊บแค่นั้นพอเลย เดี๋ยวเราไป wrap up กับน้องจิบบี้กันดีกว่าครับ เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เสร็จเรียบร้อยลุคนี้ถามความรู้สึกน้องพิมดาวก่อนเลยว่าเป็นไงบ้างคะชอบไหมคะ
ได้เมคอัพใหม่
ได้ลุคใหม่เพราะจริงๆถามว่ามันเป็นลุคใหม่ไหมมันด้วย makeup ด้วย hair ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันใหม่ที่ว่าผมมันดูสลวยมันดูสวยมันดูแบบมันดูสุขภาพดีมากขึ้นจากปกติก็คือเราก็สระผมกันแบบรีบๆเร่งๆเนอะธรรมดารีบไปทำงานอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราได้แบบได้สระผมแบบที่พิถีพิถัน
มากขึ้นแล้วก็ได้บำรุงกันแบบเต็มๆเลยครับก็ฝากกันไปนะครับกับ3
มากขึ้นแล้วได้เห็นความแบบ
step ง่ายๆนะครับกับ Tresemme Keratin Smooth นะครับใครที่เคยใช้2ตัวนี้แล้วนะครับแชมพู Conditioner เหมือนที่ผมบอกนะครับฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งเมื่อกี้จากที่ลองปุ๊บผลลัพธ์เห็นแบบดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับมีความเงาทิ้งตัวมากขึ้นแล้วก็ซึมง่ายมากๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับตอนนี้สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องพิมพ์ดาวมากๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เราลากันไปก่อนนะครับสำหรับเทปนี้เจอกันใหม่เทปหน้าครับขอบคุณครับถ้าชอบก็อย่าลืมบอกเพื่อนนะครับแล้วกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง บำรุงเต็ม 10 ผมกริบ
บำรุงเต็ม 10
HD ครับ